สละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
การหลงปรารถนาเอา
การหลงปรารถนาเอา
ในที่อยู่ที่อาศัยทั้งหลาย
ในที่อยู่ที่อาศัยทั้งหลาย
ในการเป็นการอยู่ทั้งหลาย
ในการเป็นการอยู่ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
การหลงปรารถนาเอา
การหลงปรารถนาเอา
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ความหลงยึดติดทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ในรูปทั้งหลาย
ในรูปทั้งหลาย
ในเสียงทั้งหลาย
ในเสียงทั้งหลาย
ในกลิ่นทั้งหลาย
ในกลิ่นทั้งหลาย
ในรสทั้งหลาย
ในรสทั้งหลาย
ในสัมผัสทั้งหลาย
ในสัมผัสทั้งหลาย
ในธรรมารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง
ในธรรมารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ความหลงปรารถนาเอา
ความหลงปรารถนาเอา
ในการอาฆาตพยาบาททั้งหลาย
ในการอาฆาตพยาบาททั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การจองเวรจองกรรมทั้งหลาย
การที่จะทำคืนเอาคืน
การที่จะทำคืนเอาคืน
ต่อลูกกรรมลูกเวรทั้งหลาย
ต่อลูกกรรมลูกเวรทั้งหลาย
ในคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ในคู่กรณีกรรมทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงยินดีพอใจ
การหลงยินดีพอใจ
ในความสุขความสบายทั้งหลาย
ในความสุขความสบายทั้งหลาย
จนกลายไปหลงติดสุขทั้งหลาย
จนกลายเป็นหลงติดสุขทั้งหลาย
ติดสบายทั้งหลาย
ติดสบายทั้งหลาย
คับแคบเฉพาะตนเองทั้งหลาย
คับแคบเฉพาะตนเองทั้งหลาย
ไม่ตรงต่อเนื้อหาสัจธรรม
ไม่ตรงต่อเนื้อหาสัจธรรม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ในทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ความหวงทั้งหลาย
ความหวงทั้งหลาย
ความอาลัยอาวรณ์ทั้งหลาย
ความอาลัยอาวรณ์ทั้งหลาย
ความห่วงทั้งหลาย
ความห่วงทั้งหลาย
ต่อทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ต่อทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ปรารถนาเอา
ปรารถนาเอา
ในอำนาจวาสนา
ในอำนาจวาสนา
ในการปฏิบัติทั้งหลาย
ในการปฏิบัติทั้งหลาย
ในการบำเพ็ญเอาทั้งหลาย
ในการบำเพ็ญเอาทั้งหลาย
ในสติทั้งหลาย
ในสติทั้งหลาย
ในสมาธิทั้งหลาย
ในสมาธิทั้งหลาย
ในตบะฌานญาณทั้งหลาย
ในตบะฌานญาณทั้งหลาย
ในคุณวิเศษทั้งหลาย
ในคุณวิเศษทั้งหลาย
ขอประกาศสละกับประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
การหลงปรารถนาเอา
การหลงปรารถนาเอา
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
ความฉลาดปราดเปรื่องอย่างโลกโลกทั้งหลาย
ในความฉลาดปราดเปรื่องอย่างโลกโลกทั้งหลาย
ในปฏิภาณไหวพริบอย่างโลกโลกทั้งหลาย
ในปฏิภาณไหวพริบอย่างโลกโลกทั้งหลาย
ที่ดับไม่เป็น
ที่ดับไม่เป็น
ที่วางไม่เป็น
ที่วางไม่เป็น
ที่ว่างไม่เป็น
ที่ว่างไม่เป็น
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
จนกลายเป็นกรรมซ้อนธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
แต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
แล้วขอ ขมากรรม
และขอขมากรรม
ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ต่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ที่ได้เคยเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
เคยล่วงเกินซึ่งกันและกัน
เคยล่วงเกินซึ่งกันและกัน
จะหนักก็ตาม
จะหนักก็ตาม
จะเบาก็ตาม
จะเบาก็ตาม
จะเป็นผู้เข้าไปกระทำก็ตาม
จะเป็นผู้เข้าไปกระทำก็ตาม
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตาม
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตาม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
และขอและขออโหสิกรรม
และขออโหสิกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 โอ้และขอให้มีส่วนในที่วาสนาบารมีซึ่งกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือผู้เข้าไปกระทำเองก็ตามที ขอให้มีส่วนในวาสนาบารมีในการโปรดสรรพสัตว์สัจธรรมความสว่างไสววิมุตติพระนิพพาน ไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ